เครื่องสองเครื่องนะครับ ต่างกันยังไงนะครับ สามารถใช้แทนกันได้ไหมนะครับ วันนี้สาระเรียน channel จะมาเฉลยให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ สวัสดีครับ อันนี้สาระเร็ว channel ครับ นาฬิกานะครับที่มีเครื่องแบบนี้นะครับ เครื่องจีนเนาะ สีเงินเงินอย่างนี้นะครับ พบได้บ่อยเลยในนาฬิกา เกรดทั่วๆไปนะครับ เห็นไหมเครื่องแบบนี้นะครับ นะอันนี้ก็คือน้ำเข้านะครับ เสียละนะ แล้วก็มีเครื่องแบบนี้ สีดำ นะครับ อันนี้เครื่องสองตัวนี้นะครับ จะเป็นเครื่องที่คล้ายๆกันนะ คล้ายๆกันในแง่ของการใช้งาน สามารถใช้เปลี่ยนกันได้ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนให้ดูนะครับ ก็คือตัวนี้ เปลี่ยนกันได้ ขนาดที่ว่า 99% นะครับ ก็คือเดี๋ยวจะทำให้ดูเลย อันดับแรกนะครับ เราก็ถอดเครื่องออกก่อนเนาะ ถอดเครื่องออกก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับเครื่องเสียนะ เสียแล้วนะ อันนี้จะทำกันแบบง่ายๆนะครับ ไม่มีเชิงช่างอะไรมากมายนะ เดี๋ยวแกะ งัดเข็มออกมาเลย อันนี้ถ้าเป็นนาฬิกาแพงๆก็คงไม่ใช้เครื่องพวกนี้เนาะ อันนี้มันเป็นของรู้นะเข็มนะครับ เก็บไว้นะ เครื่องนะครับ เรางัดออกมาเลยครับ อันนี้เขาจะมีสลักเดือยอยู่นะ อันนี้นะครับหลังจากที่เราถอดออกมานะ เราจะเห็นว่าเขาจะมีเดือยนะครับ เดือยตรงนี้นะครับ เห็นไหม เดือยสองข้างเลยนะครับ อันนี้ก็คือ เครื่องพวกนี้นะ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเอาเครื่องนี้นะครับ เอาไปใส่กับตัวนี้ เดี๋ยวทำให้ดูนะ โอเคเราก็ถอดเข็มออกมาเลยนะ อันนี้ก็งัดออกมาง่ายๆนะ เอามือ นิ้วโป้งดันไว้นะครับ ไม่ให้มันหลุดกระเด็นหายนะ งัดขึ้นมา โอเค แล้วเราก็ งัดออกมาเลยครับ อันนี้ก็จะมีเดือยอยู่นะ ระวังเดือยมันเขาหัก เดือยสลักเขาหักนะ งัดขึ้นมานะ เนี่ยเราได้เครื่องมาอย่างนี้นะครับ เนี่ย อันนี้นะครับ เครื่องที่เราจะเปลี่ยนใช่ไหม เราสามารถวางนะครับ เราก็สามารถวางเครื่องตัวนี้ลงไปนะ วางลงไปเลยครับ โดยสวมเข้าไปในเดือยเลยนะ เขาจะมีร่องให้อยู่นะ เนี่ย ร่องเขาจะเดือยเขาจะพอดีกันเลยนะ เห็นไหม พอดีกันเป๊ะเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ข้อดีของเครื่องรุ่นนี้ก็คืออะไรรู้ไหม เข็มนะครับเราสามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ จะเอาเข็มของตัวไหนมาใส่ก็ได้เอาเข็มของตัวสีขาวสีเงินมาใส่ตัวสีดำก็ได้ หรือจะเอาเข็ม ตัวสีดำมาใส่ตัวสีเงินก็ได้นะครับ เราก็วางไปเลยครับตรง 12 นาฬิกานะ วาง แล้ว ข้อดีอีกอย่างหนึ่งรู้ไหม เดี๋ยวจะบอก เม็ดมะยมของเขา ทั้งสองตัวนะครับทั้งสีขาวและสีดำ สามารถใช้ร่วมกันได้ ถึงมันจะ ไม่ smooth 100% นะ แต่ว่ามันก็สามารถใช้ร่วมกันได้ก็คือ เมื่อกี้เนี้ย เราถอดออกใช่ไหมครับ ถอดออกจากเครื่องสีเงินมาใช่ไหม แต่เวลาเราเปลี่ยนเครื่องสีดำมาเนี่ย บางทีเราได้เครื่องมาแล้วแกนเม็ดมะยมเนี่ยมันยาวสั้นไม่เท่ากันถูกไหม เราก็สามารถเอาแกนเดิมของเขา นะแกนเดิมของเขาที่มากับเครื่องสีเงินเนี่ยมาใส่กับเครื่องสีดำได้ นี่เป็นอะไรที่แบบโอเคนะทั้งมันเปลี่ยนกันได้เลยสลับกันได้ทั้ง สีเงินและสีดำนะอันนี้ก็คือ เครื่องสีดำนะแต่ใช้แกนเม็ดมะยมใช้ เข็มใช้หน้าเป็นเครื่องสีเงินได้นะครับ อันนี้ก็สามารถ ใช้ได้เลยนะเห็นไหมเดี๋ยวใส่ ไปวางเข็มก่อนนะ มันจะพอดีทุกอย่างนะถึงมันจะไม่ เป๊ะ 100% นะครับ ประมาณสัก 95% นะ แต่มันก็แทนกันได้หมดเลยนะเห็นไหม อันนี้ก็คือ เครื่องดำนะใช้แกนของเครื่องสีเงิน ใช้เข็มของเครื่องสีเงินนะครับ เนี่ยก็ตั้งได้ปกตินะครับ แต่มันจะไม่ค่อย smooth เท่าไหร่แต่ก็ใช้กันแทนกันได้นะมาใส่ฐานให้ดูนะ เนี่ย เห็นไหมเดินเนี่ยเดี๋ยวจะประกอบให้ดู อันนี้ก็คือ ถือว่าดีมากเลยนะครับก็คือเราจะไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยยกแค่สลับเครื่องแค่นั้นเอง ยกสลับเครื่องมาใส่นะครับ เครื่องดำแกนของสี เงินเข้ามาใส่ก็ได้แล้วก็ใส่ได้พอดีด้วยนะ เห็นไหมเราก็ไม่จำเป็นจะต้องตัดแกน เราก็ประกอบบังคับเครื่องก็ใส่ด้วยกันได้อีกนะครับ นี่ก็คือเนี่ย เห็นไหม ใส่กันได้เลย นะครับ เรียบร้อยนะครับ การเปลี่ยนเครื่องนะครับ สลับเครื่องเอา เครื่องสีดำนะมาแทนเครื่อง สีเงิน หรือว่าเราจะเอาเครื่องสีเงินตัวนี้นะครับ ไปแทนเครื่องสีดำก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับวิธีการ เปลี่ยนเครื่องนะครับ แบบแทบจะไม่ต้องดัดแปลงอะไรเลยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับสาระเร็ว channel นะชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะ วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน